ครับสวัสดีครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับ สัปดาห์นี้นะครับ CDD News Weekly นะครับสรุปข่าวพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยารอบสัปดาห์นะครับช่วงระหว่างวันที่ จันทร์ที่5นะครับมาจนถึงวันนี้นะครับวันเสาร์ที่10 มกราคม 2558 ครับวันเด็กแห่งชาตินะครับความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคตนะครับมีกิจกรรมวันเด็กนะครับในช่วงนี้นะครับของจังหวัดพะเยานะครับโดยทางผมเองนะครับได้ไปร่วมกิจกรรมที่วันเด็กแห่งชาตินะครับที่ศาลากลางจังหวัดพะเยาและก็ที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยานะครับซึ่งท่านสุชาติกิรแปงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนะครับได้ร่วมเป็นกำลังใจเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินะครับณที่ศาลาประชาคมก็มีกิจกรรม ส่งเสริม ความรู้แล้วก็ความอบอุ่นให้กับเด็กและเยาวชนแห่งชาติด้วยนะครับที่ศาลากลาง ศาลาประชาคมนะครับมีกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆจัดมากมายกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการแสดงบนเวทีของน้องๆหนูๆนะฮะแล้วก็กิจกรรมการแจกของที่ระลึกของชำร่วยของที่ระลึกนะครับแล้วก็ของขวัญแล้วก็ขนมนมเนยต่างๆให้เด็กแล้วก็วันนี้มีผู้ปกครองและก็เด็กๆเยาวชนมาร่วมกันเป็นจำนวนมากถึงแม้ว่าฝนฟ้าจะไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะครับและส่วนอีกแห่งหนึ่งนะครับณที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดพะเยานะครับหรือสวทจังหวัดพะเยานะครับท่านผู้อำนวยการสมศักดิ์บุญนิวาสผู้อำนวยการสวทพะเยา พร้อมกับส่วนราชการต่างๆนะครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อให้น้องๆหนูๆในครั้งนี้ด้วยครับไม่ว่าจะเป็นการ แสดงบนเวทีนะครับแสดงความรู้ความสามารถแล้วก็มีการจัดเต็นท์ให้ความรู้เกี่ยวกับ ด้านต่างๆของหน่วยงานต่างๆด้วยนะครับซึ่งท่านสมศักดิ์บุญนิวาสนะครับท่านผู้อำนวยการ สวทพะเยานะฮะพร้อมกับทีมงานก็ได้จัดกิจกรรมที่สวทด้วยนะครับ ท่านครับ การสรุปข่าวพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยารอบสัปดาห์นี้นะครับหรือ CDD News Weekly ประจำสัปดาห์นี้นะครับก็มีกิจกรรมต่างๆดังนี้นะครับวันที่ 5 ที่ 6 มกราคม 2558 นะครับณที่ ห้องคอมพิวเตอร์นะครับของมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตจังหวัดพะเยานะครับหรือมจรที่วัดศรีคมคำนะครับก็มีการจัดกิจกรรมการฝึกอบรมการจัดทำบัญชีของกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตนะครับมีกลุ่มเป้าหมาย คณะกรรมการจากกลุ่มออมทรัพย์นะครับทั้ง9อำเภอนะครับจำนวน40ท่านนะครับมาร่วมการฝึกอบรมครั้งนี้ระหว่างวันที่5วันที่6นะครับ วันที่8มกราคม2558นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ของพัฒนาชุมชนทุกระดับนะครับได้มาพร้อมกันที่ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอเชียงคำนะครับก็มีการจัดประชุม ประจำเดือนนะครับ ให้ความรู้แล้วก็พบปะสังสรรค์เชื่อมความสัมพันธ์ในปีใหม่ 2558 นะครั้งนี้ด้วยนะครับณที่ร้านร่มไม้แสงจันทร์นะครับที่อำเภอเชียงคำนะครับก็สร้างความอบอุ่นความสนุกสนานแล้วก็ความเป็นกันเองเชื่อมความสามัคคีระหว่างพี่น้องชาวพัฒนาชุมชนของจังหวัดพะเยานะครับแล้วก็ได้มีการประชุมเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนทุกระดับนะเป็นการประชุมประจำเดือนด้วยครับประกอบด้วย พนักงานอำเภอหัวหน้ากลุ่มหัวหน้าฝ่ายนะครับแล้วก็นักวิชาการพัฒนาชุมชนจากอำเภอทั้ง9อำเภอนะครับ60 กว่าชีวิตนะได้มีการประชุมชี้แจงโดยท่านณัฐยาพรศรีสุบรรณท่านพนักงานจังหวัดพะเยานะครับได้ ประชุมเป็นประธานในที่ประชุมนะครับ แล้วก็วันที่ 9 นะครับ มกราคม 2558 นะครับณที่ห้องจอมทองศาลากลางจังหวัดพะเยาชั้น 4 นะครับ ก็ได้มีการจัดการประชุมคณะกรรมการ คณะอนุกรรมการ 1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ของจังหวัดพะเยานะครับ หรือนตผจังหวัดนะครับณที่ห้องประชุมจอมทองชั้น 4 นะครับ โดยท่านประธานคือเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณี ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้ให้เกียรติเป็นประธานนะครับ แล้วมีท่านณัฐยพรศรีสุบรรณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ เป็นเลขานุการ แล้วก็มีคณะกรรมการจากหน่วยงานต่างๆ พร้อมเพรียงกันนะครับ เพื่อพิจารณา สรุปผลการดำเนินงาน OTOP นะครับประจำปี 2557 นะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียน OTOP และการยอดจำหน่าย OTOP ปี 57 แล้วก็ยอดจำหน่าย OTOP ปี 58 ด้วยนะครับพร้อมกันนั้นนะครับก็ได้มีการ ชี้แจงโครงการเพิ่มช่องทางการตลาด OTOP ให้ของจังหวัดพะเยาในปี 2558 นี้นะฮะก็มีกิจกรรมโครงการเพิ่มช่องทางการตลาดมากมายทีเดียวนะครับ ผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะครับ รายงานข่าวจากหน้าศาลากลางจังหวัดพะเยาครับ พบกันใหม่ CDD News Weekly สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ